ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านครับ ก็วันนี้ก็พามาชมชุดทีเด็ดครับ เด็ดสำหรับแอดมินนะ ก็คือไก่ก็คือแบบการพนันนะครับ ไม่มีใครรู้หรอกครับ เหมือนดั่งเฮียซุปเปอร์เจียงพูดไว้ครับ ถ้ารู้นะ รวย รวยไปตั้งนานแล้วครับ วันนี้ก็จะมาพามาชมชุดทีเด็ด ก่อนพร้อมทำการแสดงในช่วงหลังออกพรรษาเนี่ยครับ
นี่ก็จะเป็นชุดนำเข้ามาครับ ชุดนี้เป็นไก่กันกัน น่าจะเป็นไก่กันกันคอแล้วเตะครับ ชุดนี้นำเข้ามา ชุดนี้จะเป็นลูกเพาะของผมเองนี่แหละครับ หันไล่สายแล้วมันยาวครับ ถ้ามาเบิ่งฝีตีนเอาโลดครับ ไก่ที่ฟาร์มก็สิเป็นงอนแจ้ๆ จั่งซี้แหละครับ ตัวนี้ก็สิติดแล่นทั้งสองตัวเลยครับ มันก็เป็น นี่ตัวนี้เป็นคู่เกิดมันครับนี่ หันไล่สายก็กระดุมทองแดงหล่อบวกกับโกเซมโชคดาราฉายครับนี่ ก็สิติดง่อนจักหน่อยหนึ่งครับ พม่าอยู่ฟาร์มผม นี่ครับ แม่นทั้งตัวนี้กับแม่นคือกันครับ ตัวนี้สิบ่ติดแล่นครับ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ก็เป็นโกเซมบวกบักเหลือง แล้วก็บวกกระดุมทองแดงหล่อครับตัวนี้ ตาก็สิเหลืองๆ ขาก็สิเหลืองๆ ล่ำๆ จักหน่อยหนึ่งครับ ตัวนี้ก็บ่ค่อยชัดเจนด้านสายพันธุ์ปานใดครับ นี่ แต่ว่าพ่อมันแอดมินก็เห็นเตะแล้วล่ะครับ เป็นไก่ชิงคอแล้วก็เตะครับ แต่ว่าสายแม่นี่แอดมินจำบ่ได้ครับตัวนี้ น่าจะหมดออกพรรษานี่น่าจะได้เตะครับตัวนี้นี่ ไก่ที่ฟาร์มก็จะสไตล์อย่างเงี้ยครับผม ผมจะทำหลักๆ เป็นพม่าง่อนครับ เว้าพื้นความอึดทนนานของผมก็ว่าระดับหนึ่งเนี่ยครับ ก็ท่าน สส. ก็กล่าวไว้เนาะ จิตใจกับเบอร์แข่งต้องมาก่อน แต่ของผมนี่ จิตใจนี่แน่นอนครับ ผมก็คัดเอาแต่ไก่สมใจดีๆ มาเฮ็ดครับ นี่ เห็นบ่ครับ หางกุ้นตัวเก่าเด้ครับนี่ นี่ก็จะเป็นพ่อพันธุ์หลักครับ พ่อพันธุ์หลักของผมเป็นบักสปริงครับตอนนี้ มันก็ตีได้เด้ครับ แต่ว่าผมสิเอาไว้เฮ็ดพ่อล่ะครับ ผมว่ามันทนนานนะ มันอึดทนนานดีครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็น คู่เกิดตัวก่อนหน้ามาอีกครับ เป็นสายเดียวกันล่ะครับ สายบักยักษ์ กระดุมทองแดงหล่อ โกเซมโชคดาราฉายครับ ให้ไล่จักหน่อยหนึ่งครับ มันก็สิใกล้ 6 เดือนนี่แหละครับนี่ ถ้าอีกหมดออกพรรษานี้ก็น่าจะได้เช็คครับ เป็นพม่าง่อนของผม ผมก็มองว่าไม่น่าพลาดครับ ส่วนนี้เป็นไก่ตัวที่มันเป็นบิดและผมรักษาเพิ่งหายนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาได้ชนไหม เป็นสายลูกพ่อผมนี่แหละ นี่ คือชุดโตๆ ก่อนหน้ามันน่ะ แย่งอาหารมันกินไปหมดเลยครับ มันก็เลยเป็นจังซี่ครับ มันเพิ่งจะเซาเด้ครับนี่ สายโกเซมโชคดาราฉาย กระดุมทองแดงหล่อครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นคู่เกิดของบักหางกุ้นๆ นะครับ เป็นคู่เกิดของตัวหางกินๆ นะครับ หางสั้นๆ นะครับ ตัวนี้ไม่ติดวิ่งครับสายนี้ แอดมินก็มองว่าจะย้ำอีกทีหนึ่งครับว่าทน ทนแน่นอนครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นลูกเพาะของทางฟาร์มครับ ตัวนี้ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่แอดมินเห็นเตะตอนเล็กๆ แล้วมันโดนใจก็เลยถ่ายให้ดูครับ แล้วก็มันสีสวยด้วย นี่ ก็มาดูชุดในล็อกผสมกันบ้างครับ ลูกเพาะอายุ 3 เดือนเนี่ยครับ ชุดนี้ก็แอดมินก็มองว่ายังปล่อยไม่ได้ครับ แอดมินเคยทดลองปล่อยมาแล้ว ตุยครับ ชุดนี้ต้องให้มันได้สัก 4 เดือน 5 เดือนนู่น ผมว่าค่อยปล่อยครับ
แอดมินสิเป็นสายนักเพาะพัฒนาครับช่วงนี้ แต่ถ้าผ่านช่วงฤดูฝนไปนี่แอดมินทำการแสดงแน่นอนครับ ช่วงนี้ก็เพาะพัฒนาไปก่อนครับ ก็ขอบคุณพี่ๆ ที่รับชมมาจนถึงตอนจบเนาะ ขอบคุณครับ